ณ ผืนแผ่นดินลังกา สายลมและเสียงใบโพธิ์พลิ้วไหว พระเถระผู้ทรงภูมิรูปหนึ่ง นั่งสงบอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ ท่านมองเห็นผู้คนมากหน้าหลายตาที่เดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อย บ้างสะพายหาบ บ้างประคองลูกเล็ก บ้างเป็นทหารผ่านศึกที่ยังมีแผลใจ ผู้คนเหล่านี้ล้วนแสวงหาที่พักพิงและเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่จะช่วยคุ้มครองจากภัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนมองหาที่พึ่งพิงทางจิตวิญญาณ ที่จะทำให้หัวใจสงบลงได้ แม้เพียงชั่วขณะ พระเถระมองภาพนั้นด้วยความเมตตาอย่างลึกซึ้ง และเกิดคำถามที่หนักแน่นในใจว่า เราจะสอนให้ผู้คนระลึกถึงพลังแห่งพระพุทธเจ้าได้อย่างลึกซึ้งที่สุดได้อย่างไร คำถามนี้ค่อยๆก่อเกิดเป็นประกายแห่งปัญญา ท่านย้อนระลึกถึงพระพุทธองค์ ผู้ทรงเผชิญอุปสรรคยิ่งใหญ่กว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะคิดฝัน มารผู้มาพร้อมความหวาดกลัว ยักษ์ผู้เต็มไปด้วยความโกรธ โลภะ โมหะ และพลังท้าทายอีกมากมาย แต่พระพุทธองค์ไม่เคยต่อสู้ด้วยอาวุธ ไม่เคยใช้อำนาจบังคับใคร หากแต่ทรงชนะด้วยแสงแห่งสติ เมตตา และความสงบแน่วแน่ของใจ พระเถระจึงตั้งใจรวบรวมเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่เหล่านั้นขึ้นมาใหม่ เหตุการณ์ที่แสดงพระบารมีสูงสุด ท่านคัดเลือกเพียง แปด เหตุการณ์ แต่ละเหตุการณ์คือชัยชนะที่มีนัยยะลึกซึ้ง ทั้งการชนะมารใต้ต้นโพ การชนะอาละวกยักษ์ที่โหดเหี้ยม การชนะช้างนาลาคิรีที่บ้าคลั่ง จนถึงการชนะภัยที่เกิดจากความหลงและความกลัวภายในใจมนุษย์เอง ชัยชนะเหล่านี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะปราบศัตรู หากยิ่งใหญ่เพราะแปลเปลี่ยนจิตใจผู้พบเห็นให้เกิดศรัทธาและความสงบ ใต้แสงตะเกียงน้ำมันที่ส่องสว่างพอให้มองเห็นอักษรโบราณ พระเถระค่อยๆร้อยเรียงถ้อยคำเป็นคาถาแห่งพุทธชัยมงคล บทสวดที่ยิ่งสวดก็ยิ่งทำให้ผู้คนระลึกถึงปัญญาและเมตตาของพระศาสดา ผู้คนในลังกาเริ่มกล่าวขานกันว่า นี่คือบทสวดที่รวมชัยมงคลทั้งแปดไว้อย่างครบถ้วน และจะปกป้องผู้สวดด้วยพลังแห่งสติและความสงบ เมื่อกาลเวลาผ่านไป คณะสงฆ์จากลังกาเดินทางข้ามทะเลมาสู่กรุงศรีอยุธยา พวกท่านนำพระธรรม วัฒนธรรมและบทสวดพาหุงติดมาด้วย บทสวดนี้ถูกใช้ในพิธีมงคลของราชสำนัก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะวัฒนธรรมไทย เมื่อถึงสมัยรัตนโกสินทร์ บทสวดพาหุงได้รับการชำระ และถูกรวมเป็นพุทธชัยมงคลคาถาอย่างเป็นทางการ กลายเป็นบทสวดที่ยังคงดังก้องในวัดทั่วประเทศ จากร่มโพในลังกา สู่หัวใจของผู้ศรัทธาในแผ่นดินไทย พาหุงมหากายังคงเป็นบทสวดที่เตือนให้เราระลึกว่า ความชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือชัยชนะเหนือใจของเราเอง